ราคม 2569 นะครับ ประมาณเที่ยงครับ ผมกลับมาที่รัฐสภาครับ หลังจากยุบสภานะครับ วันนี้ผม จะมา พูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.รุ่งเรืองพิทยศิรินะครับ ท่านเป็นว่าที่สส บัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติอันดับ 3 ซึ่งก็จะมาคุยกับเรื่องการบ้านการเมือง แล้วก็ชีวิตทางการเมืองของท่านสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านดร.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอท่านดร.เนี่ยนะครับ เอาละท่านดร.ก่อนที่จะไปถึง พรรคประชาชาติเนี่ยอยากให้ดร.เล่าประวัติส่วนตัวสักนิดหนึ่งเพราะว่า ผมเนี่ยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามดร.มาตั้ง 20 กว่าปีนะครับผม
คือผมเป็นนักเรียนทุนรัฐบาล
ครับ
นะครับ ทุนของทบวงมหาวิทยาลัย
ครับ
ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
อือฮึ
นะครับแล้วผมก็กลับมาใช้ทุนเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วช่วงหนึ่งก็มีผู้ใหญ่ชักชวนให้ผมไปช่วยทำนโยบาย
อือฮึ
ทางการเมือง
ครับ
นะครับ เน้นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
หลายเรื่องให้กับทางพรรคของใหม่
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งผมเองผมก็เต็มใจไปทำตอนนั้น เพราะว่าผมมองว่า
ครับ
ระบบการเมืองเนี่ย ทางฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันควรจะต้องมีสมดุลกัน
ครับ
นะครับ มีกำลังที่จะต่อสู้กันทางการเมืองที่สมดุลกัน
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นผมมองว่าฝ่ายค้านอ่อนแอ
อือฮึ
นะครับ ผมก็เลยอยากไปช่วย เพราะเขาอ่อนแอนะครับ ก็เลยเข้าไปช่วยพอเข้าไปช่วยปุ๊บเนี่ยก็เลยได้ไปช่วยงานท่านเสนาะเทียนทอง
ครับ ครับผมโอ้โฮ
แล้วก็ท่านพลเอกชวลิต
ครับ
นะครับ ก็เป็นที่มาแล้วก็ท่านเสนาะก็ไปอยู่พรรค ไทยรักไทย
อื้อฮือ
นะครับ หลังจากนั้น มาก็คือว่า ผมก็เลยตัดสินใจมาทำงานการเมืองเต็มตัว ก็ขอลาออกจากราชการนะครับ ไปทำงานเป็นนักการเมืองนะครับ แล้วก็ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักไทย แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปทำงานใกล้ชิดกับท่านอดีตนายกทักษิณ
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำรับผิดชอบเรื่องด้านเศรษฐกิจของพรรคนโยบายร่างนโยบายของพรรคแล้วก็เข้าไปรับผิดชอบงานในกระทรวงการคลัง
อื้อฮือ อื้อฮือ
นะครับ ทำงานที่กระทรวงการคลังเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับผ่านหลายช่วง
ครับ
ก็อยู่ที่นั่นประมาณ4 ปีนะครับจนกระทั่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการดูแลงานส่วนใหญ่ของกระทรวง
ครับ โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ถูกย้ายไปอยู่ที่ทำเนียบ
ครับ
ไปเป็นที่ปรึกษารองนายกนะครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เลือกตั้งใหม่
ครับ
พอเลือกตั้งใหม่ปุ๊บก็ได้ไปอยู่ที่กระทรวงคมนาคมสั้นๆ
ครับ
ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วย
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการกลั่นกรองงานในวิปรัฐบาล
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็ถูกปฏิวัติ
อื้อฮือ
นะครับพอโดนปฏิวัติปุ๊บผมก็ ก็ ถูกห้ามเล่นการเมืองด้วยเพราะว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย
อยู่ใน111
ใช่ก็โดนห้ามเล่นการเมือง10 ปีนะครับ10 ปีหลังจากนั้นมันก็เริ่มความสนใจทางการเมืองก็เริ่มซาลง
โอ้โห ครับ
นะครับจนกระทั่งผมก็ไปทำธุรกิจทำอะไรหลายอย่างนะครับ ทำงาน consult นะครับ รับจ้างทำงานวิเคราะห์โครงการขนาดใหญ่
อือฮึ
ให้กับรัฐบาลโดยไม่แตะเรื่องการเมืองนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ผ่านไปหลายปีก็ ท่านอดีตนายกก็มาชวนผมไปเป็น ผู้ผลักดันก่อตั้งพรรคไทยรักษาชาติ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ไปทำได้ช่วงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องก็อย่างที่ว่าไม่อยากจะเท้าความแล้วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นมาผมก็เลยตั้งใจว่าจะยุติ
ครับ
จนกระทั่ง ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านชวนผม ไปทำงานการเมือง
ครับ
นะครับ ที่พรรคการเมืองหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ ท่านทักษิณก็ชวนอีกนะครับผมก็เลยกลับมาลงสสบัญชีรายชื่อที่พรรค
อืม
เพื่อไทย
ครับ
นะครับด้วยความต้องยอมรับว่ามีความผูกพันกันกับท่านทักษิณ
ครับ
นะครับ มาหลายปีก็ตั้งแต่ผมอายุ20ต้นๆน่ะผมเป็นสสครั้งแรกก็อายุ25 ตามที่กฎหมายอนุญาตให้เป็นเลย
โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ลงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยอันดับที่40 41 นะครับก็ไม่ถึงสักที
ครับ ครับ
นะครับจนกระทั่งถึง ปีที่3 นะเข้าปีที่3ถึง
ครับ โอ้โฮ
นะครับแล้วก็พอถึงก็ได้ทำงานแค่3เดือนก็ยุบสภา
ครับ
นะพอยุบสภาปุ๊บเนี่ยก็ ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ท่านชวนผมให้มาช่วยพรรคประชาชาตินะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ผมเน้นอยู่ที่ไหนถ้าผมได้ทำงานนะครับคือพรรคประชาชาติกับพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนเนี่ยผม โอเคกับทั้ง3พรรคนะครับในหลักการภาพใหญ่นะเพราะว่าเป็นพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตย นะผมคิดว่า
ครับ
ผมมีจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
นะครับทั้ง3พรรคผมไม่ได้เกี่ยงงอนอะไร
อือฮึ
นะครับแต่ว่าพรรคประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่เปิดโอกาส แล้วก็พันตำรวจเอกทวีท่านก็เปิดโอกาสให้ผมทำงาน นะฮะก็ตอนนี้ก็มาทำช่วยเรื่องคิดเรื่องนโยบายแล้วก็ช่วยทำความเข้าใจเรื่องนโยบายให้กับประชาชนให้ประชาชนเข้าใจเรื่องนโยบาย
ครับ
นะครับและให้เข้าใจว่าถ้าเกิดเราได้เข้าไป เราจะไปทำอะไรนะจริงๆแล้วมันจะมีหลายอย่างที่อยากจะพูดให้ฟังแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเวลาทำการเมืองเนี่ยมันมีข้อจำกัด นะครับมีข้อจำกัดอยู่เวลาพูดนโยบายคนก็อยากจะเห็นนโยบายใหญ่ๆโอ้คุณจะทำการพัฒนาประเทศยังไงจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าถ้าเราเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดกลางค่อนไปทางเล็กเนี่ย เรามีสสร่วมๆ10คนนะครับถ้าพี่น้องประชาชนเมตตาเราคราวนี้เราได้สมมุติเราได้15คนนะครับเราก็มีพลังในการทำงานแบบ15คน
ครับ
นะครับเรามีพลังในการทำงานเป็นพรรค ถ้าได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มี15มือนะฮะเราก็จะทำได้ในจุดหนึ่งนะเราจะทำอะไรนะคือ ถ้าได้อยู่ในฝั่งเศรษฐกิจเราจะทำอะไรถ้าเราได้อยู่ในฝั่งความมั่นคงเราจะทำอะไรถ้าได้อยู่ในฝั่งทางด้าน สาธารณสุขดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ความกินดีอยู่ดีของประชาชนเราจะทำอะไรนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกประชาชนก็คือว่า ด้วยความเป็นพรรคประชาชาติเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มเรามีแพลตฟอร์มนโยบายในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นคนที่
อือฮึ
active มากนะครับคิดแพลตฟอร์มตลอดนะครับเพราะนั้นคือท่านก็ผมก็ไปช่วยท่านคิดนะเราก็คิดแพลตฟอร์มทางด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคงด้าน สาธารณสุข สุขอนามัยด้านการศึกษาด้านหนี้ นะครับด้านการแก้หนี้เพราะว่าเรารู้ว่าหนี้ครัวเรือนกับหนี้การศึกษาตัวนี้เป็นตัวที่ถ่วงระบบเศรษฐกิจมากทำให้คนไม่มีกำลังซื้อ
อืมๆ
รู้ไหมครับว่าหนี้การศึกษาเนี่ยเป็น portion ใหญ่มากในหนี้ครัวเรือน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้หนี้ครัวเรือนแบบ AMC อย่างเดียวเนี่ยมันแก้ไม่จบหรอกถ้าไม่ได้แก้ที่หนี้การศึกษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เราตระหนักตัวเราว่า เรามีศักยภาพในการได้ผู้แทนประมาณนี้แต่อยากจะบอกประชาชนว่า เรารู้ว่าถ้าเราได้เท่านี้แล้วเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เราพร้อมที่จะทำงานได้ในทุกๆมิติ นะครับไม่ใช่ว่าจะทำงานในมิติด้าน กฎหมายและการยุติธรรมอย่างเดียวเหมือนที่ท่านทวีเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคราวก่อนไม่ได้ว่าจะเกาะเก้าอี้รัฐมนตรียุติธรรมแต่ว่าการเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยเราต้องทำงานเราต้องพร้อมที่จะทำงานทุกมิติ จะมิติด้านกฎหมายและการยุติธรรมมิติด้านสุขอนามัยและการเป็นอยู่ของประชาชนมิติด้านการดูแลทุกสุขและความมั่นคงหรือมิติด้านเศรษฐกิจหรือมิติด้านการศึกษาเราทำงานได้ทุกมิติท่านทวีอาจจะเป็นรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการก็ได้นะถ้าโชคดีพรรคผมได้สสเยอะ
ครับ
ผมอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีอยู่กระทรวงการคลังก็ได้สมมุตินะผมก็พร้อมที่จะทำงานเพราะผมอยู่กระทรวงการคลังมาเรียกว่าเกือบ5ปี
โอ้โฮ
หาคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในกระทรวงการคลังเนี่ย ยาวถ้าผมเนี่ยผมว่าอาจจะยาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้มีท่านผู้ชมเข้ามาดูถึง100กว่าคนนะครับดรตอนนี้มีผู้ชมอยู่56ท่าน
ครับ ครับผมครับ
ทีนี้ เห็นท่านด็อกเตอร์ทำคลิปไป บอกว่าอยากจะแก้ปัญหาหนี้สาธารณะตอนนี้เรามีอยู่ 90% ของ GDP ใช่ไหมครับ
ไม่ให้70เกือบเกือบ 70จริงๆเอา
70
exactly เนี่ยอยู่ประมาณ 66%
อือฮึ
นะครับคือต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนหนี้สาธารณะของเราเนี่ยอยู่ประมาณร้อยละ40กว่านะครับพอเราเกิดวิกฤตเรื่องตอนโควิด-19 ตอนปี
อือฮึ
2019 ถึง 2021 เนี่ยนะหนี้สาธารณะเรากระโดดอย่างเร็วมากเพราะว่า
อืม
GDP มันลดลง
ครับ
5-6%
ครับ
นะครับในขณะที่ต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อมาทำไอ้โครงการต่างๆตอนนั้นจำได้ไหมต้องมาชดเชยเงินประกันสังคมต้องมาแจกเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้หนี้สาธารณะเราเพิ่มขึ้นเร็วมากจาก40กว่าเนี่ยกลายเป็น50กว่าเลย
อืม ตรง
นะครับภายในปี2ปี
ครับตรงโควิดนี่มีไอ้พรก1ล้านล้าน
ใช่ใช่
กับไอ้5แสนล้านเป็นตรงนั้นก็ทำให้พุ่งขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่ทำให้เพิ่มพุ่งขึ้นเยอะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็มาทำโครงการพวกกระตุ้นเศรษฐกิจหลายหลายอย่างนะครับมันก็พุ่งขึ้นต่อคือจริงๆแล้วผมเรียนอย่างงี้ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยวิธีการแจกเงินเนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ อืม อือฮึ
นะผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค้านเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดตั้งแต่อยู่พรรคของใหม่แล้ว
อืม อืม
นะผมค้านเรื่องพวกนี้มาตลอดแล้วพอมาถึง Digital Wallet ผมก็ค้าน
อืม
นะครับ แต่เสียงผมดังไม่พอ
อืม
นะครับจนกระทั่ง มาถึงเฟส3นะครับผมรวบรวมสถิติตัวเลข พูดดังขึ้นพูดถี่ขึ้นจนในที่สุดแล้วก็ มีเหตุหลายอย่างทั้ง การเห็นผลของการใช้เงินด้วยว่า GDP ไม่โตจริงๆ
อืม
นะครับรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารถึงยุติ นะครับผมเองก็ค้านต่อว่าไอ้การจ่ายเงินแจกเงินแบบคนละครึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ประชาชนชอบจริง
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วผลกับเศรษฐกิจเนี่ยมันได้น้อยมากนะครับถึงบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยด้วยวิธีการแจกเงินแบบนี้
อืม
World Bank ก็เคยบอกแล้วว่ามันไม่ดีนะครับการ
อืม
แจกเงิน ควรแจกไปที่จุดที่มัน มีความต้องการสูงที่สุดนะคือจุดที่ติดลบที่มากที่สุดคือภาคการผลิตนะครับภาคการผลิตของเราโดยเฉพาะภาคการผลิตของภาคเอกชนเนี่ย
อืม
ติดลบหนักมากนะครับและขีดความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยน้อยนะครับ
ครับ แล้วคนละครึ่ง plus ล่ะ คนละครึ่ง plus ล่ะท่านด็อกเตอร์
ก็อย่างที่ผมบอก
อันเดียวกันหลักการเดียวกัน
ก็อันเดียวกันหลักการเดียวกันเพราะว่ามันเป็นการแจกเงินเหมือนกัน
อืม อืม
คนละครึ่ง plus หรือ Digital Wallet การแจกเงินไม่ได้ต่างกัน
อืมเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่ได้ไปเนี่ยส่วนใหญ่คนไปซื้ออาหารครับ คนส่วนใหญ่ไปซื้ออาหารแล้วพอคนไปซื้ออาหารเนี่ยมันเป็นวงจรทางเศรษฐกิจที่มันอยู่ระดับเกือบสุดท้ายหรือสุดท้ายด้วยซ้ำเพราะว่าเรากินไปแล้วเราจบ กินไปแล้วเราจบเราไม่ได้ไปซื้ออะไรต่อจากการที่เรากิน
อือฮึ อืม
นะถึงแม้ว่าโอเคพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำอะไรต่อแต่ว่าวัฏจักรมันหมุนต่อน้อยมากแล้วแล้วที่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาได้เงินไปใช้จ่ายแบบนี้นะครับเงินมันไม่ได้เพิ่มในระบบเพราะว่าคนก็จะ save เงินของตัวเองไว้ก่อนแล้วก็เอาเงินที่ได้จากพวก
อืม
pocket พวกนี้พวก
ครับ
pocket พวกนี้ใช้ไปก่อนเงินตัวเองที่ได้เป็นเงินเดือนรายได้ก็จะเก็บไว้
ครับ
นะครับพอในที่สุดแล้วเงินในระบบมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้มีคนมาชมไลฟ์ทั้ง214ท่านณขณะนี้นะครับก็ไม่ได้ไลฟ์แบบกลางวันสัมภาษณ์ นักการเมืองมานานมากแล้วก็ ถามว่า คนที่สัมภาษณ์คือใครใช่ไหมครับ รองศาสตราจารย์ดร.รุ่งเรืองพิทยศิรินะครับ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีหลายกระทรวงตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเลยแล้วก็ร่วมร่างนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยด้วยตอนนี้ท่านมาเป็นแคนดิเดต
ไม่ได้แคนดิเดตครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์
ไม่ได้แคนดิเดตโทษเขาเรียกอะไร ปาร์ตี้ลิสต์
อันดับที่ 3 ของพรรค
อันดับ3 ของพรรค
ประชาชาติ
ประชาชาติเอาละทีนี้ ผมอยากถามไอเดียท่านดร.นิดนึง แหมผมดีใจมากท่านผู้ชมมาชมเยอะ เราจะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนยังไง 90% ของ GDP
จริงๆจริงๆตอนนี้สิ่งที
เออ เออ่ คุณสู้เราช่วยคุณสู้เราช่วยเงียบไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
รัฐบาล คือจริงๆแล้วเนี่ยครับสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ทำเนี่ยก็คือการกระทรวงการคลังเขาก็เอาแผนที่พวกผมเนี่ยตอนที่เป็นที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลก เอามาทำนะก็คือ
ไอ้คุณสู้เราช่วยเนี่ยเหรอ
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเรื่องของการตั้ง AMC มาแก้เนี่ย
อืม
เขาก็กำลังตั้งธงขึ้นมาทำอยู่แต่เผอิญยุบสภาไปก่อนตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทางคุณเอกนิติจะเดินต่อไหมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกผมคิด
ครับ อืมอืม อืม
ก็คือการตั้ง
ว้าว
AMC เพื่อมาซื้อหนี้ครัวเรือนเนี่ย
ครับ
นะครับเราคิดไปอยู่แล้วเพราะจริงๆใช้เงินไม่เยอะ หนี้ครัวเรือนที่มีปัญหาเนี่ย
อืม
เป็นหนี้เสียเนี่ยมันอยู่ประมาณ1ล้านล้านนะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน
ครับ
มูลค่าของหนี้มันตกหล่นมากจนเหลือประมาณเพียงแค่ต่ำกว่าไม่ถึง10%แล้ว
อืม
เวลาซื้อหนี้เสียเข้ามาพวกนี้มันซื้อมาไม่แพง นะครับแล้วมีโอกาสที่จะให้ลูกหนี้เนี่ยมาปรับโครงสร้างกับ
อืม
AMC ได้ ในต้นทุนที่ถูก
มันปรับยังไงท่านดรลอง
นะครับ ก็คือว่าถ้า
ยกตัวอย่างสิ
AMC เนี่ยซื้อหนี้เสียจากระบบสถาบันการเงินมานะครับแล้วลูกหนี้ก็มาปรับโครงสร้างหนี้กับ
ครับ
AMC นะครับ เช่นซื้อมา 10%
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาของจริงเลยดีกว่า
ฮะ ฮะ
อย่างสมมุติพี่อ่ะคอนโดเนี่ยติดแบงก์อยู่
ครับ
2.8 ล้าน
ครับ
แล้วตอนเนี้ยเราก็ปรับโครงสร้างหนี้ ก็เหลือสัก5,000แล้วเขาจะให้ผ่อนอีกสัก
ก็ไอ้เรื่องการผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยมัน
ไม่กี่ปี มันจะได้น้อยลง
ก็มาตกลงใหม่เพียงแต่มูลค่า 1.8 ล้านเนี่ย
ฮะ
อาจจะเหลือที่มาปรับอาจจะเหลือเพียงแค่ 700,000 สมมุติ
เอ๊ะทำไมมันน้อยจังอ่ะ
เพราะว่าเขามีการตัดหนี้เสียแล้วไง ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้1.8 ล้านที่เป็นหนี้เสียหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่เป็นหนี้เสียมันก็คือต้องเข้าสู่การเจรจาประนอมหนี้ให้ดอกเบี้ยน้อยลงได้ไหม
ผมชักอยากเห็นแล้ว ท่านรุ่งเรืองเป็นรัฐมนตรีคลังซะแล้ว
อ๋อสาธุครับครับ
โอ้โหจริงๆนะจริงๆจริงๆเอามาอยู่พรรคประชาชาตินี่นโยบายเป็นไงบ้างท่านดร
เราก็มีนโยบายหลักก็คือจะต้องฟื้นเศรษฐกิจของภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับซึ่งนโยบายหลักๆเลยก็คือเราจะจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแบบบูรณาการคือพิเศษจริงๆ
อ่ะนโยบายนโยบายก่อน ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับคือ ไม่เก็บภาษีทุกอย่าง
ครับ
นะครับภาษี มูลค่าเพิ่มก็ไม่เก็บ
อือฮึ
นะครับภาษีนำเข้าส่งออกก็ไม่เก็บ
ครับ
นะครับภาษีเงินได้ก็ไม่เก็บนะครับแล้วก็มีมาตรการส่งเสริมการลงทุนของ
อือฮึ
BOI เข้ามาประกบด้วยเรียกว่านักลงทุนเนี่ย ที่สนใจเนี่ยเราจะดึงเขาเข้ามาให้ลงทุนตรงนี้ให้ได้นะด้วยแรงจูงใจ ทุกอย่างเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราตั้งใจว่าเราจะ สร้างไมตรีกับประเทศมาเลเซีย
อือฮึ
นะครับเพราะว่าท่านอาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีบารมีนะครับจะพยายามผลักดันให้คุยกับมาเลเซียให้รู้เรื่องนะเพราะว่า มาเลเซียตอนบนเนี่ยมีเขตอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จเยอะเราอยากจะเป็น พื้นที่เมืองพี่น้องกันกับมาเลเซียตอนบนนะครับโดยทำให้เขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วหวังว่าอนาคตจะเชื่อมโยงกันได้ นะเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างที่ผมบอกคือเราลดแลกแจกแถมทุกอย่างนะครับโดยหวังว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดการจ้างงานเกิดแรงผลักนะทำให้มีแมกเนตนะครับแล้วเราเชื่อว่าการแก้ปัญหาความไม่มั่นคงเนี่ยมันแก้ได้ด้วยเศรษฐกิจนะ
ครับ
กับอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเราจะแก้ปัญหาพี่น้องมุสลิมนะครับที่
อืม
ประสบกับปัญหาความไม่สงบแล้ว ไม่มีเงินหมุนเวียนนะเยาวชนติดยาเสพติดนะก็จะแก้ด้วยตั้งกองทุนหมู่บ้านเรียกว่ากองทุนสันติสุขกองทุนหมู่บ้านสันติสุขในเขต3จังหวัดชายแดนบวก4อำเภอที่สงขลานะครับก็จะให้กองทุนหมู่บ้านละล้านเหมือนเดิมนะครับ
เติมเข้าไปอีก
ใช่แล้ว คนที่ เราเข้าจะไปแล้วเรามีนโยบายในเรื่องแก้หนี้ อย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นคือแก้หนี้การศึกษาหนี้กยศ.นะครับจะมีการลดหนี้กยศ.ให้กรณีที่เป็นหนี้เสียลดให้
อืม
90% เลยแต่แลกกับการมาทำงานช่วยชาตินะการทำงานช่วยชาติเช่นเข้ามาแก้ เรื่องยาเสพติดเป็นอาสาสมัครช่วยแก้หรือว่ามาช่วยบำบัดฟื้นฟูคนติดยาเรื่องของการ เข้ามาเป็นอสม.ช่วยในเรื่องสาธารณสุขมาช่วย โรงพยาบาลรพสต.นะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องอนามัยชุมชนนะครับช่วย พวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเรื่องมาเก็บฐานข้อมูลนะครับ หรือว่ามาช่วยในการงานบริการประชาชน มาช่วยเรื่องฝุ่นพิษนะใครที่เข้ามาช่วย พี่น้องประชาชนเป็นอาสาสมัครให้กับประเทศชาติ แล้วเป็นหนี้กยศ รัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาลที่เราร่วมด้วยเนี่ยเราจะคัดหนี้ให้ 90%
โอ้โหเป็นนโยบายน่าสนใจมากนะ
ส่วนหนี้ดี จะยืดหนี้ให้10 ปี
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราจะทำให้ทั้งประเทศ
แล้วนี่ครัวเรือนพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ล่ะครับดร
หนี้อสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่หนี้ครัวเรือน
เหรอครับ
นะครับ แต่ว่ามันถือว่าเป็นหนี้บ้านต้องดูด้วยว่าขนาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นหนี้บ้านก็อยู่ในข่ายด้วย
อืม
อย่างที่ผมบอกก็คือว่าหนี้ครัวเรือนที่เป็นหนี้ บ้านเนี่ยนะครับหนี้บ้านที่เป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยหนี้บัตรเครดิตหนี้เช่าซื้อหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
พวกนี้เราก็จะเดินหน้าต่อตามนโยบายของพรรครัฐบาลเดิม
ครับ
ครับ
เอาละทีนี้มาดู Quick Win โอ้โห 5,000 วิวครับแหมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ
ที่เข้ามารับชมนะครับ Quick Win Quick Win ถ้าสมมติไปเป็นรัฐบาลดร.อยากทำอะไรก่อนพรรคประชาชาติครับ Quick Win Quick Win
ก็ผมว่าคือเรื่องที่ผมคิดว่ามันทำได้ต่อเนื่องเลยคือเรื่องการแก้หนี้ แก้หนี้การศึกษา แก้หนี้ครัวเรือนด้วย AMC นะครับจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านนะครับเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษอันนี้คงต้องเดินไปพร้อมกับการเจรจาทางการทูต
อือฮึ ครับ
และเรื่องของการเจรจาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันกับทางประเทศมาเลเซีย ซึ่งผมเชื่อว่าท่านอาจารย์ วันนอร์เนี่ยจะทำตรงนี้ได้นะครับ
บ้านนอก
ส่วนเรื่องอื่น เช่นเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด การผลักดันกฎหมายล้มละลาย ซึ่งผมเรียนนะครับว่าตอนหัวหน้าพรรคคือพันตำรวจเอกทวีเนี่ยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเขาเสนอแก้พรบล้มละลาย โดยเสนอช่องการฟื้นฟู กิจการการฟื้นฟูลูกหนี้นะครับ รวมถึงบุคคลธรรมดาด้วย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบุคคลธรรมดาไม่สามารถขอฟื้นฟู ขอทำแผนฟื้นฟูตัวเองได้นะครับนะฮะแต่ว่าในกฎหมายล้มละลายตัวใหม่เนี่ยซึ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว ตอนนี้อยู่ในชั้นวุฒิสภานะถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมเชื่อว่ารัฐบาลในอนาคตก็คงจะยืนยันนะครับตามวุฒิสภาที่พิจารณาเสร็จนะครับกฎหมายจะได้เป็นกฎหมายมีผลบังคับใช้ เมื่อเป็นผลบังคับใช้แล้วเนี่ยการฟื้นฟูลูกหนี้ที่เป็นหนี้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะสามารถบังเกิดผลบังคับได้จริง
ครับ
นะครับ
โอเคครับทีนี้มาต่อครับผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษเนี่ยเป็น FC ของท่านทวีหลายท่าน
ครับ
เพราะท่านเป็นผู้ที่เปิดโปงเขากระโดงเรื่องคดีหัวสว คิดว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย จะท่านทวีจะทำต่อไหม หรือถ้าไปร่วมรัฐบาลแล้วเกิดไปร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยจะเป็นยังไงต่อเรียนถามท่าน ดร.รุ่งเรืองครับ
ผมคิดว่าหลักเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยและการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นหลักสำคัญที่พรรคประชาชาติยึดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเรื่องการเข้ามาบริหารราชการแล้วจะมาล้มคดีแก้คดีเนี่ยมันคงยอมไม่ได้
ครับ
นะถ้าเราร่วมรัฐบาลแล้วพรรคร่วมรัฐบาลก็คงต้องยึดกับหลักนี้ส่วนจะมีโอกาสเดินเรื่องนี้ต่อไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า หัวหน้าพรรคหรือตัวแทนของพรรคจะได้ไปดูตรงไหนอะไรยังไงณวันนี้มันเร็วเกินไปที่จะพูดแต่ ผมอยากจะเรียนถึงพี่น้องประชาชนว่า ท่านทวีเป็นคนเด็ดขาดและจริงจังมาก
จริง จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่มันเปิดไว้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่มี digital footprint
ครับ
มันมี legal footprint ด้วย ทุกอย่างกระบวนการหลายเรื่องเนี่ยมันเป็น footprint ที่มันอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่แล้วเรื่องหลายเรื่องอยู่ในชั้นของ DSI หลายเรื่องอยู่ในชั้นของปปช.หลายเรื่องอยู่ในชั้นของศาลกระบวนการมันเดินไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยึดมั่นในกระบวนการยึดมั่นในหลักการตรงนี้ นะครับส่วนเรื่องไหนถ้าได้เดินต่อก็ต้องเดินต่อครับ
ครับผม เอาละมีนโยบายอะไรอยากจะฝากครับโอ้โห 6,000 วิวผมดีใจมากเลย
ก็ผมพูดนโยบายไปหมดแล้วผมว่านโยบายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่
ตื่นเต้น ครับ โอเค
มีมากนะครับแต่ว่าอยู่ที่มีอยู่มันเจ๋งไหมนะครับนอกจากเจ๋งไหมแล้วทำจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าของผมเจ๋งนะจริงๆผมมีนโยบายเรื่องอื่นอีกอย่างเช่นเรื่องของการออกสลากใบกำกับภาษีออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้มันยังเป็นนโยบายส่วนตัวอยู่
เออเออ ครับ
นะครับถ้าผมกำลังพยายามที่จะ convince หัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคอยู่ว่าถ้าเห็นด้วยกับนโยบายผมก็อยากจะให้ launch นโยบายผมนี้ออกไป
อืม
ผมมีนโยบายเรื่องของการไม่ต่อสัญญาสัมปทาน BTS ด้วย
โอ้โห
นะครับซึ่งเป็นสายสีเขียวของกรุงเทพมหานครค่าโดยสารแพงกว่าสายอื่นเท่าตัวนะครับซึ่งถ้าพรรคเห็นชอบกับแนวคิดผม2เรื่องนี้ผมก็อยากจะผลักดันเป็นนโยบายพรรคนโยบายที่จะหาเสียงโค้งสุดท้ายและก็เป็นนโยบายของรัฐบาลต่อไปในอนาคต
ครับผม
ครับ
มีคุณตาเยะ ฟาซิยะทักทายเข้ามา
ก็ต้องฝากนะครับต้องฝาก
ไม่รู้อยู่จากจังหวัดไหน
ทุกท่านว่า
<laughs> โอเคโอเค
อย่าลืมเบอร์ 33 นะครับ
เบอร์ 33เบอร์ 33
เบอร์ 33 แล้วก็
พรรคประชาชาติ
ตัวแทนของพรรคประชาชาติใน3จังหวัดกับ4อำเภอที่สงขลานะครับ
passion ของด็อกเตอร์ที่ ความปรารถนาที่ยังทำการเมืองอยู่เนี่ย คืออยากจะทำอะไรที่ยังค้างอยู่ที่อยากทำครับผม
ผมอยากจะเห็นการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอยากจะเห็นมีการใช้นโยบายเนี่ยเราซื่อตรงกับผลประโยชน์ที่จะได้รับกับประชาชนจริงๆนะครับอย่าง
อืม
ผมเสียใจที่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองก็คือไปหาเสียงหาคะแนนแต่ว่า
อืม
ผลที่จะเกิดกับประเทศชาติมันมีน้อยคือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าประเทศเราถังแตก
ครับจริง
นะครับ เงินลงทุนของรัฐบาลต่อไปมันน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเราใช้เงินกันแบบนี้แล้วมองแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับในที่สุดประเทศเราจะล้มละลาย นะครับผมไม่อยากให้ประเทศเราล้มละลาย นะครับเรามีโอกาสที่จะล้มละลายนะไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่า สินทรัพย์ในประเทศของเรายังดีอยู่เพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งสินทรัพย์ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งหนี้สินมันยังถูไถกันไปได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ความมั่นคงในภูมิภาคมันน้อยลง นะครับแล้วฝั่งหนี้สินเราโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนั้นเรามีความสุ่มเสี่ยงที่จะล้มละลาย
อืม มีคำถามส่วนตัวนิดหนึ่งที่ผมอยากจะทราบก็คือว่า
ครับ
ในรัฐสวัสดิการประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่จริง ผมรบกวนดรอีกสัก5 นาทีนะ
ครับ
มันมีอยู่จริงก็คือมันอยู่ในราชการ ก็คือคนเกษียณเนี่ยได้20,000
คือจริงๆ
30,000เนี่ย ทีเนี้ย คนที่เป็นคนธรรมดาอย่างผมเนี่ยสมมติอีกไม่กี่ปีเกษียณมันก็จะได้600ทำยังไงที่เราจะได้ สวัสดิการผู้สูงอายุมากกว่านี้
ทำยังไง
ครับทำยังไงทำยังไง
คำตอบจริงๆเลยบอกกันเลยว่า
ครับ
ถ้าฐานะการคลังของประเทศดีขึ้น
ครับ
นะครับรัฐสวัสดิการมันก็จะดีตาม
อือฮึ
แต่ว่าถ้าฐานะการคลังของเราแย่ลงนะครับ รัฐบาลคิดจะหาเสียงแล้วก็ไปเพิ่มรัฐสวัสดิการ
อืม
ในที่สุดแล้วมันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อทางการคลังมากขึ้นไปอีกใช่ไหมฮะตอนนี้ทุกพรรคลดแลกแจกแถมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ของพรรคประชาชาติเนี่ยเราก็มีให้นะครับมีเสนอเช่นอย่างเช่นว่าตอนนี้เรารู้ว่า ประชากรลดลง
ครับ
นะครับปีหนึ่งตอนนี้คนเกิดน้อยกว่าคนตาย
อืม
นะครับประชากรลดลงปีละ100,000 คน มีปัญหาเราถึงเสนอว่าต่อไปเนี่ยคนเกิดใหม่เนี่ยเราจะมีเงินค่าน้ำนมลูกเนี่ยนะครับเราอาจจะเรียกว่าค่าดูแล และบำรุงบุตรเนี่ยนะครับให้คนละ 20,000 บาทในอนาคตเนี่ยตอนนี้เป็นนโยบายใหม่ที่กำลังจะ launch ออกไปแต่
ถ้าคลอดลูกได้20,000เลยโอ้โห
ใช่ แต่ผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรัฐสวัสดิการบนฐานที่เรารู้อยู่ดีว่าฐานะทางการคลังเราง่อนแง่นผมถึงบอกหัวหน้าพรรคบอกว่าเรารู้ว่าฐานะทางการคลังง่อนแง่นเราถึงมีนโยบายอย่างผมถึงเสนอนโยบายออกมาว่าควรจะทำสลากใบกำกับภาษีออนไลน์เพราะอันนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มเงินเข้ามาในกระเป๋าการคลังนะครับมาจากคนที่ออกใบกำกับภาษีมากขึ้นเงินมันเข้ามาสู่ระบบ
อือฮึ ดอก
นะครับอันเนี้ยผมถึงบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากให้เดินคู่กันไป นะถ้าเราเดินคู่กันไปนะครับฝั่งหนึ่งเราจ่าย ดูแลประชาชนเป็นรัฐสวัสดิการอีกฝั่งหนึ่งเรามีเงินเข้ากระเป๋า มาดูแลประเทศชาติไม่ใช่จ่ายอย่างเดียวแต่ไอ้ฝั่งเข้ากระเป๋าก็ไม่มีกระตุ้นอย่างเดียวแจกนู่นแจกนี่แต่ภาษีก็เก็บไม่ได้ในสุดประเทศก็ล้มละลายถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันจริงๆมันต้องไปคู่กันการทำนโยบายเราต้องมีความซื่อตรงกับพี่น้องประชาชนและซื่อตรงกับประเทศด้วย
อืม ครับ
นะผมถึงบอกว่า ถ้าเลือกผมนะครับ ผมมีวิธี
เบอร์ 33
หาสตางค์ได้
ครับ
นะครับ
เบอร์ 33 ไม่น่าเชื่อครับ มีความรู้สึกเหมือนคุยอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ วันนี้ขอบคุณท่านดร.
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ
รุ่งเรืองมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับ